ยอดจดทะเบียนรถยนต์หลายยี่ห้อยังกลับมาไม่ได้ยอดขายไม่ดีเลยเกิดอะไรขึ้นวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับผมกันเลสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของยอดจดทะเบียนรถยนต์ในตลาดประเทศไทยเรานะครับวันนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยยอดจดทะเบียนไม่ค่อยจะดีเลยนะฮะมีเฉพาะทางด้านของ Toyota แล้วก็ทางด้านของ Honda เท่านั้นนะครับที่มียอดจดเนี่ยถือว่าโอเคเลยแต่ว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับยอดจดทะเบียนเนี่ยต้องบอกว่าน้อยแบบมากๆเลยนะครับก็จะมีที่น่าตกใจนะฮะก็คือทางด้านของ Isuzu นะครับคือทำยอดจดทะเบียนรวมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าคันเท่านั้นโอ้โหต้องบอกว่ายอดจดทะเบียนหายไปเยอะจริงๆเลยนะครับพาทุกท่านมาเริ่มต้นดูแต่ละยี่ห้อเลยนะฮะพามาเริ่มต้นดูที่อันดับ 15 นะครับก็คือ GAC Aion GAC Aion มียอดจดทะเบียนอยู่ที่ 344 คันนะครับถือว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดในตลาดประเทศไทยเรานะครับทำยอดจดทะเบียนถือว่ายอดเยี่ยมเลย 300 กว่าคันแต่คิดว่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับเพราะมียอดจองในงาน Motor Expo เนี่ยระดับหลายพันคันคาดว่าจะค่อยๆส่งมอบไปเรื่อยๆนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 14 Great Wall Motor Great Wall Motor ทำยอดจดทะเบียนเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ 571 คันนะครับ ตัวยอดจดทะเบียนเนี่ยณปัจจุบันนะครับอาจจะไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะครับแต่คาดการว่าก็จะเยอะขึ้นอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับเพราะว่า Great Wall Motor ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันนะครับที่มียอดจองในงาน Motor Expo เยอะนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆส่งมอบก็จะมียอดจดทะเบียนมากขึ้นอย่างแน่นอนนี่มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 13 อันดับ 13 ก็คือ Tesla Tesla ทำยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 670 คัน เทสลาเนี่ยทำยอดจดทะเบียนถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับตัวใหม่ล่าสุด Tesla Model 3 ราคาไม่แพงด้วยนะครับถ้าใครสนใจรถไฟฟ้า 100% นะ Tesla เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกแรกๆในระดับโลกเลยนะครับมาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 12 Suzuki Suzuki ทำยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 763 คันในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะฮะณปัจจุบันยอดจดทะเบียนยังไม่กลับมานะครับปกติแล้ว Suzuki ก็จะยอดจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ประมาณสักพันคันทุกเดือนเลยนะฮะแต่เดือนนี้นะครับอยู่ที่ 700 กว่าคันเท่านั้น แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับทางด้านของ Suzuki เนี่ยมีการกระชากราคารถ Suzuki Ciaz นะครับโอ้โหต้องบอกว่าลดราคาเยอะมากนะครับแล้วก็ยอดจองเนี่ยเพียบเลยนะฮะก็คิดว่าทางด้านของเดือนถัดไปนะครับ Suzuki ก็จะทำยอดจดทะเบียนได้มากกว่านี้อย่างแน่นอนมาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 11 Mercedes-Benz Mercedes-Benz ทำยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 1,040 คันนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเป็นรถหรูนะครับที่ทำยอดจดทะเบียนได้เยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับมาดูที่อันดับถัดมานะฮะอยู่ที่อันดับ 10 อันดับ 10 ก็คือ Mazda Mazda ทำยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 1,066 คัน ทางด้านของ Mazda เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหยอดหายไปเยอะน่าดูเลยนะครับก่อนหน้านี้นะฮะเดือนหนึ่งนะก็ยอดขายที่ประมาณสัก 2,000 3,000 คันนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ยร่วงลงมาอยู่ที่อันดับ 10 เลยนะครับยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 1,000 ต้นๆเท่านั้นทีนี้ขยับมาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 9 อันดับ 9 ก็คือ BYD BYD ทำยอดจดทะเบียนเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ 1,068 คันนะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่ายอดหายไปเยอะพอสมควรเลยนะครับเดือนก่อนๆนะครับหลายพันคันแต่พอมาเดือนล่าสุดกุมภาพันธ์67เนี่ยอยู่ที่ 1,000 กับ 68 คันเท่านั้นนะครับคือกันณ์ เรสซิ่งคาดการไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับก็คือทางด้านของ BYD เนี่ยณปัจจุบันเขามีตัวใหม่ออกมาแล้วนะครับบิน BYD Atto 3 แล้วก็หลายๆรุ่นนะครับที่ปรับราคาใหม่ต้องรอดูในช่วงของหลังงาน Motor Expo นะฮะคิดว่ากระชากราคาขนาดนี้ยอดจดทะเบียนเนี่ยถล่มทลายแน่นอนสำหรับ BYD อันนี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 8 ก็คือ Nissan ทำยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 1,181 คัน แบรนด์นิสสันนะครับโอ้โหยอดจดทะเบียนเนี่ยต้องบอกว่าร่วงมาอยู่ที่อันดับ 8 เลยนะครับยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 1,100 คันเท่านั้นนะฮะณปัจจุบันทางด้านของนิสสันเนี่ยโอ้โหถือว่าทำยอดหายไปพอสมควรเลยนี่มาดูที่อันดับถัดมานะฮะอยู่ที่อันดับ 7 อันดับ 7 ก็คือ BMW ทำยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 1,324 คันนะครับยอดจดทะเบียนเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเยอะน่าดูเลยนะครับอยู่ที่อันดับ 7 เลยแล้ว BMW เนี่ยถือว่าเป็นรถหรูนะครับถ้าเกิดว่าใครจะขับ BMW เนี่ยก็คือต้องมีเงินนะสตุ้งสตางค์สักหน่อยนะครับในตลาดประเทศไทยเรา ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 6 อันดับ 6 ก็คือ MG ทำยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 1,487 คันนะครับ ถือว่าเป็นปีที่อาจจะต้องเหนื่อยแน่นอนนะครับสำหรับ MG นะฮะเพราะว่าตลาดในประเทศไทยเราเนี่ยแทบจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะฮะแบบพากันจับมือร่วงกันทั้งหมดเลยนะครับ MG ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ยอดอาจจะหายไปบ้างนะครับแต่ถ้ามองดูในแง่ของอันดับนะยังถือว่าอยู่ในอันดับที่ดีนะครับ ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 5 อันดับ 5 ก็คือ Mitsubishi ทำยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 1,722 คัน มิตซูบิชินะครับถือว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่ในอันดับที่ต้องบอกว่าดีพอสมควรเลยนะฮะอยู่ที่อันดับ 5 นะครับแต่ว่ายอดเนี่ยถือว่าหายไปพอสมควรนะครับเดิมทีก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 3,000 คันขึ้นไปนะครับแต่ณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณพันกว่าคันเท่านั้นนะฮะแต่ลองรอดูแล้วกันนะครับหลังในช่วงงาน Motor Expo จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 4 อันดับ 4 ก็คือ Ford ทำยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 2,795 คันนะครับอยู่ที่อันดับ 4 เลยนะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อมากๆเลยนะครับเพราะเดิมทีนะทางด้านของแบรนด์ Ford เนี่ยก่อนหน้านี้นะฮะจะอยู่นู่นแล้วครับอันดับ 7 อันดับ 8 ไปนู่นแต่ณปัจจุบันนะครับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 4 เลยนะครับ Ford ในประเทศไทยเรานะครับก็จะมีขายหลักๆอยู่แค่ 2 รุ่นนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Ford Ranger แล้วก็ Ford Everest นะครับถ้าทำยอดจดทะเบียนระดับ 2,000 ประมาณเนี้ยนะกันณ์ เรสซิ่งมองว่าถือว่าดีเลยนะครับทีนี้เรามาดูที่อันดับ 3 นะครับอันดับ 3 ก็คือ Isuzu อีซูซุทำยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 5,178 คันนะครับ ถ้ามองในแง่ของอันดับนี้ก็ต้องบอกว่าถือว่าดีนะครับแต่ถ้ามองในแง่ของตัวยอดจดทะเบียนนะกันณ์ เรสซิ่งต้องบอกว่าค่อนข้างจะน่าตกใจพอสมควรนะเพราะว่าทางด้านของ Isuzu เนี่ยเอาจริงแค่ D-Max รุ่นเดียวนี่ก็ขายเดือนหนึ่งเป็นหมื่นคันแล้วนะฮะแต่นี่โอ้โหนี่รวมทั้งยี่ห้อเลยนะฮะทั้งยี่ห้อ Isuzu เนี่ยอยู่ที่ 5,100 คันเท่านั้นอันนี้เดี๋ยวเราต้องจับตาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจกับ Isuzu เหมือนกันนะครับแต่ว่าข่าวคราวนะฮะก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการไม่อนุมัติสินเชื่อนะครับมากถึง 50% เนี่ยในกลุ่มรถที่เป็นรถกระบะนะครับ Isuzu D-Max เนี่ยคาดว่าก็จะได้รับผลนะครับจากการปฏิเสธสินเชื่อนะครับอย่างเงี้ยนะฮะยอดขายก็เลยร่วงลงมาเยอะขนาดนี้นะครับ นี่มาดูที่อันดับ2นะครับอันดับ2ก็คือ Honda ทำยอดจดทะเบียนได้มากถึง 9,616 คันนะฮะโอ้โห Honda นี้มันแรงจริงๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นปีที่โหดสุดๆเลยนะฮะของ Honda นะครับเพราะว่าปีก่อนๆนะจะอยู่ที่ประมาณสัก 6,000 7,000 คันต่อเดือนนะครับแต่ตอนนี้เกือบเกือบหมื่นคันแล้วนะครับแล้วเขามีตัวใหม่ล่าสุดออกมาแล้วด้วยนะครับ Honda City ตัว Hatchback ตัวใหม่ราคานี้ต้องบอกว่าโอ้โหราคาน่าสนใจโปรโมชั่นนี้ก็โหดน่าดูนะฮะการเลซิ่งมองว่าโอ้ยตั้งแต่ปีที่แล้วนะ Honda เขามีตัวโหดๆหลายตัวเลยนะครับ CRV ก็โหดนะครับ Honda City นี่ก็ยังโหดไม่เลิก HRV ก็ตัวใหม่อีกโอ้โหต้องบอกว่า Honda ปีนี้เนี่ยเข้ามาดุจริงๆ ทีนี้เรามาดูที่อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งก็คือ Toyota ทำยอดจดทะเบียนอยู่ที่ 16,562 คันนะครับ สำหรับทางด้านของตัวยอดจดทะเบียนเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะครับยังเยอะกว่าคนอื่นแบบอย่างมากเลยนะฮะแต่ถ้ามองดูทางด้านของตัวเลขจริงๆนะครับก็เลยที่มองว่านะเดิมทีเนี่ยทางยอดขายนะถ้าเปรียบเทียบกับยอดขายนะครับ Toyota เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสักเดือนละ 20,000 คันทุกเดือนนะฮะอันนี้ก็ถือว่าปรับลดลงพอสมควรแต่ก็ยังถือว่าอยู่เบอร์หนึ่งอยู่นะครับสำหรับทางด้านของ Toyota มีหลายรุ่นน่าสนใจนะครับถ้าใครสนใจรถที่แบบโปรโมชั่นดีๆนะครับแล้วขับแบบสบายๆเนี่ย Toyota เนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยตอบโจทย์อย่างมากเลยนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นยอดจดทะเบียนนะครับในตลาดประเทศไทยเราในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นะครับต้องบอกว่าโอ้โหยอดจดทะเบียนเนี่ยลดลงเยอะมากๆนะฮะเดี๋ยวเรามารอดูอีกทีนึงว่าตัวยอดขายจริงๆจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าการเลซิ่งมองว่านะ หลายๆท่านก็คงจับตามองนะครับในช่วงของงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับว่าโปรโมชั่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ทางด้านของตัวรถไฟฟ้ารถ EV หรือว่ารถรุ่นต่างๆรถน้ำมันจะมีรุ่นไหนเปิดใหม่ไหมนะฮะในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดเลยนะว่าตลาดประเทศไทยเรายังไปได้ไหมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับผ่อนรถผ่อนลาอยู่แล้วลำบากนะครับเป็นสัญญาเช่าซื้อกลัวรถจะโดนยึดนะครับเอารถมารีไฟแนนซ์กับกันณ์ เรสซิ่งได้นะครับกันณ์ เรสซิ่งมีแนวคิดของการให้สินเชื่อรูปแบบใหม่นะครับสามารถจะเอาเงินผ่อนของเรานะครับกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเงินทุนสำรอง แล้วก็เป็นลดต้นลดดอกแบบของแท้เลยนะฮะสามารถจะปิดยอดที่เก่าให้ฟรีด้วยนะครับถ้าเพื่อนท่านไหนสนใจนะครับสามารถแอดไลน์มาคุยกับกันณ์ เรสซิ่งได้เลยนะครับ @rodjha มาคุยกันได้เลย